พระธรรมคำสอน หัวข้อ อินทรีย์ห้ากับพละห้าต่างกันอย่างไร อินทรีย์ห้าและพละห้าประกอบด้วยธรรมะในในเรื่องศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญาเหมือนกัน แต่อินทรีย์ห้าคือความเป็นใหญ่ และพละห้าคือความไม่หวั่นไหว อินทรีย์ห้า ศรัทธาคือสัทธินทรีย์ มีความเป็นใหญ่ในสภาวะธรรมหรือสภาพธรรมของตนเอง คือการน้อมใจเชื่อ วิริยะคือวิริยินทรีย์ มีความเป็นใหญ่ในการประคองจิตประคองใจประคองกุศลที่เกิดขึ้นมาแล้ว หรือการรักษาสภาพกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว สติคือสตินทรีย์ มีความเป็นใหญ่ในการระลึกได้ รู้ตัวทั่วพร้อม รู้สึกตัว รู้กาย รู้ใจ จดจำสภาวะของทางกายทางใจได้ สมาธิคือสมาธินทรีย์ มีความเป็นใหญ่ในการไม่ฟุ้งซ่าน จิตใจตั้งมั่น ปัญญาคือปัญญินทรีย์ มีความเป็นใหญ่ในการเห็นตามความเป็นจริง มีความรอบรู้ในทางที่จะดับทุกข์พ้นทุกข์ สัทธินทรีย์ เปรียบเสมือนการหาภาชนะดีๆมาใส่น้ำ วิริยินทรีย์ เปรียบเสมือนการเติมน้ำสะอาดแทนน้ำสกปรกเสมอๆ สตินทรีย์ เปรียบเสมือนการระวังไม่ให้สิ่งใดหล่นลงไปในน้ำ สมาธินทรีย์ เปรียบเสมือนการเลือกภาชนะใส่น้ำ การถือภาชนะใส่น้ำไว้นิ่งๆ และไม่ให้สิ่งใดมากระทบหรือทำให้สะเทือนหรือหวั่นไหว ปัญญินทรีย์ เปรียบเสมือนการเห็นและการนำสิ่งสกปรกออกจากน้ำ อินทรีย์ห้า คือความสามารถในหลักธรรมนำทางจิตห้าประการ ซึ่งเปรียบเทียบได้กับหัวข้อธรรมต่างๆ ดังนี้ สัทธินทรีย์ หรือศรัทธา คือความศรัทธาในโพธิปักขิยธรรม ซึ่งเป็นธรรมที่นำไปสู่การตรัสรู้ วิริยินทรีย์ คือความเพียร ในสัมมาประธานสี่ คือกุศลที่เกิดแล้ว ก็รักษาไว้ประคองไว้ กุศลที่ยังไม่เกิด ก็ทำให้เกิด พยายามทำให้เกิดขึ้น แล้วถ้าอกุศลที่เกิดแล้วก็ละเสีย แล้วถ้าอกุศลที่ยังไม่เกิดก็อย่าให้เกิด สตินทรีย์ คือสติความระลึกได้ อยู่ในหัวข้อธรรมก็คือสติปัฏฐานสี่ สมาธินทรีย์ คือความตั้งใจมั่น ในฌานทั้งสี่ ฌานทั้งสี่ก็คือรูปฌานทั้งสี่ ก็คือจะต้องมีวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตา ก็คือ เป็น ห้าองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดฌานทั้งสี่ ปัญญินทรีย์ คือความเข้าใจใน อริยสัจสี่ ความจริงสี่ประการที่ทำให้พ้นทุกข์ พละห้า ศรัทธาพละ มีความไม่หวั่นไหว ในความไม่มีศรัทธาหรือความเชื่อ วิริยินวิวิริยะพละ มีความไม่หวั่นไหว ในความไม่เกียจคร้าน สติพละ มีความไม่หวั่นไหว ในความไม่ประมาท สมาธิพละ มีความไม่หวั่นไหว ไปเพราะความฟุ้งซ่าน ก็คือมีจิตใจที่ตั้งมั่นนั่นเอง ปัญญาพละ มีความไม่หวั่นไหว ไปในความไม่รู้ คือมีวิชา มีความรู้ แล้วนำทางไปสู่การตรัสรู้และการพ้นทุกข์การดับทุกข์นั่นเอง สรุปรวมความแล้วไม่ว่าจะเป็นพละห้าหรืออินทรีย์ห้าจะประกอบด้วยศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา ซึ่งสติเนี่ยเป็นรากฐานเป็นพื้นฐาน หรือตัวจัดการที่จัดการความสมดุลของระหว่างศรัทธากับปัญญาต้องให้สมดุลกันไม่มีอะไรมากกว่ากัน ถ้ามากไปเนี่ยก็จะเกิดข้อเสีย โดยใช้สติเป็นตัวควบคุม ให้เกิดสมดุล แล้วก็สติก็ยังต้องควบคุมวิริยะกับสมาธิให้สมดุลกัน เพราะว่าถ้าเกิดวิริยะมากเกินไปก็ฟุ้งซ่าน สติมากเกินไปก็ง่วงเหงาเหานอน นะครับ ก็สรุปใจความได้ประมาณนี้ ขอให้เจริญในธรรมนะครับ สำหรับผู้ฟังทุกๆท่าน สาธุ สาธุ